นัตถิปาปังอกุปโตแปลว่า บาปไม่มีแก่ผู้ไม่ทำบาป คนไม่ทำกรรมกลั้วที่ชั่วหยาบ จะมีบาปอย่างไรไฉนหนาหยุดทำบาปบาปหายไปไกลตาไม่มีมาข้องจิตสักนิดเดียว เมื่อจิตดีมีคุณหนุนกำกับคอยรองรับปัญญาอย่าเฉลียว บุญยิ่งเพิ่มเสริมส่งประจงเจียวไม่เกาะเกี่ยวบาปกรรมทำแต่ดี พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลกวีจังหวัดระยองและกวีระดับชาติประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มาเล่าถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษที่คุณอุสาหรือว่าคุณนิดเนี่ยเล่าให้ฟัง คุณอุสาเนี่ย เป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่แต่เปล่าไม่ได้สุขสบายเหมือนกับลูกคนเดียวส่วนใหญ่หรอก จริงว่าเกิดในบ้านในฐานะที่เรียกว่าร่ำรวยขั้นมหาเศรษฐี พ่อของแกเป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับน้ำมันแล้วก็สวนทุเรียนหมอนทองที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดถึง100 กว่าไร่เศษ แกเคยไปที่สวนทุเรียนของพ่อมองดูทุเรียนออกดอก ดอกทุเรียนหอมกรุ่นไปทั้งสวนแกก็ได้แต่มองต้นทุเรียนหลายพันต้นเหล่านั้น เพราะว่าแกไม่มีสิทธิ์ในพื้นที่ดินและต้นทุเรียนสักต้นเดียวจริงๆได้กินแค่เนื้อทุเรียนราคา แพงออกนอกฤดูก็ดีแล้ว ในบ้านพ่อเนี่ยมีคนใช้มีคนสวนคนขับรถทั้งหมด6คน รวมทั้งแม่คุณนิดหรือว่าคุณอุสานี่ด้วย คุณอุสาเป็นลูกคนเดียวจริงๆเพราะว่าพ่อของ คุณอุสาเนี่ยมีลูกกับเมียหลวงถึง5คน ถ้านับตามอายุแล้วแกก็เท่ากับลูกคนที่4ของพ่อ พ่อยังมีน้องชาย คนเล็กอีกคนนึงที่เกิด หลังคุณอุสา2 ปี แต่เขาไม่เคยเรียกคุณอุสาว่าพี่สักคำนำหน้าชื่อ คงจะเป็นเพราะว่าคุณอุสาเป็นลูกที่เกิดจากเมียคนใช้ ซึ่ง ตาของคุณอุสาเนี่ยเอาแม่มาส่งเป็นการขัดดอก เขาหน้าและรูปร่างหน้าตาของแม่ยังคงความสวยถึงแม้จะคล้ำไปบ้างแต่ก็ดูดีไม่ใช่น้อย เมื่อแม่ตกเป็นเมียของพ่อแม่ก็ไม่ได้เลื่อนฐานะความเป็นอยู่ยังเป็นคนใช้อยู่ในเรือนคนใช้นั่นแหละ แม่บอกว่าเมื่อก่อนแม่อยู่ในบ้านหลังใหญ่รับใช้เขา ครั้นท้องโตออกมาก็ถูกไล่ออกมาอยู่ที่นี่ จนกระทั่ง คุณอุสาเนี่ยโตเป็นสาว แล้วพ่อก็ได้ลูกจากเมียคนใช้เอาไว้ใช้งานอีกคนหนึ่ง ฟังดูแล้วเหมือนนิยายน้ำเน่าแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง นะ คุณอุสาเคยถามแม่ว่าทำไมถึงทนอยู่อย่างนี้ ได้รับคำตอบง่ายๆไม่รู้จะไปไหน ทั้งที่จะไปนะมีออกตั้งเยอะแยะ เมื่ออุสาเกิดออกมาเหมือนเป็นลูกไม่เต็มใจให้เกิดของพ่อเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่าง อุสากับคำว่าพ่อก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไง รู้แต่เพียงว่าเจ้านายใหญ่ในบ้านหลังนี้ก็คือพ่อ ความสัมพันธ์ระหว่างพี่ๆน้องๆกับลูกๆของพ่อก็เลยไม่ต้องพูดถึง มีแต่การโขกสับทั้งคำพูดถากถางแล้วก็การใช้งาน อีนิด ชาตินี้ทั้งชาติมึงก็ได้เป็นแค่คนใช้อย่างเดียวแล้ววะ เรียนหนังสือก็ไม่เอาไหนสมแล้วที่พ่อไม่ให้เรียนต่อคนอย่างมึงเป็นคนใช้อยู่อย่างนี้ไม่มีโอกาสเจอคำว่ารวยหรอกวะนอกจากจะไปปล้นเขากิน ยังมีอีกมาก ที่กระหน่ำซ้ำเติมมา เพราะฉะนั้นอุสาก็เลยเกลียดทุกคนในบ้านใหญ่ ความจริงแกก็คิดถึงอนาคตแล้วก็มองไม่เห็นทางที่จะลบคำสบประมาทของคนพวกนี้ได้การกดขี่ทั้งทางร่างกายและจิตใจพอกพูนเหมือนกระดินพอกหางหมูทุกวันทุกวัน ทุกเดือนแล้วก็ทุกปีด้วย ปรากฏว่าอุสาหนีพ่อแม่พร้อมกับทุกๆคนออกไป หนีไปกับนักเลงคนข้างบ้านซึ่งรู้จักกันมานานแล้ว ความจริงเนี่ยอุสาไม่ได้รักใคร่ชอบพอกับผู้ชายคนนี้หรอก นะเขาชวนแกไปในเช้าวันหนึ่งพร้อมกับบอกเหตุผลเมื่อเขาเจอ อุสาในตลาดสด จากความเป็นอยู่ภายในบ้านใหญ่ทำให้ความกดดันเกิดขึ้นมากความกดดันที่รอระเบิดมานานก็นำมาซึ่งการตัดสินใจของแก หนีไปให้พ้นๆก่อนแล้วค่อยไปว่ากันใหม่ในแผ่นดินข้างหน้า ชาติก่อนแกคงจะทำบุญไว้บ้างผู้ชายที่แกหนีไปด้วยกันนั้นเขารับเลี้ยงดูแลเป็นอย่างดี หลังจากที่พี่นายซึ่งเป็นสามีเนี่ยซ้อมคู่อริในหมู่บ้านปางตาย เขาก็พาอุสาหนีลงใต้สุดจังหวัดนราธิวาส10 ปี นะ พี่นายก็พาอุสามายังจังหวัดบ้านเกิด พร้อมกับลูกชาย2 คนชื่อนนท์กับเนตร อุสาชวนพี่นายไปขอขมาพ่อและแม่และใจหนึ่งก็จะพาแม่ลงไปอยู่ใต้ด้วยกัน แต่เมื่อเข้าบ้านใหญ่ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากแม่ใหญ่เมียหลวงของพ่อและลูกๆคงจะเห็นว่าอุสาแต่งตัวหรูหราขึ้นผิดปกติเฟอร์นิเจอร์ประดับตัวพราว ทั้งของพี่นาย แล้วก็ลูกๆก็ได้รับคำตอบว่าพ่อเสียชีวิตไปได้2 ปีแล้ว และแม่ของอุสาก็หนีออกจากบ้านไปหลังจากเผาศพของพ่อแล้ว ข้าวของเงินทองที่เตรียมมาให้แม่ต้องเป็นหมัน ทำให้อุสารู้สึกตัวขึ้นมาบ้างแล้วว่าคงจะเป็นเพราะเงินทองของอุสาและสามีที่หามาได้นี่ไม่บริสุทธิ์ จึงต้องเป็นไปอย่างนี้ รถเบนซ์ราคาแพงที่พี่นายสามีนี่ขึ้นมาซื้อที่กรุงเทพด้วยเงินสด และจากการแต่งตัวแพรวๆทองเพชรและดูเหมือนตู้ทองเคลื่อนที่ ทำให้อุสานี่สะใจมากที่สมหวังในการลบคำดูถูกเหยียดหยามของพวกลูกๆของแม่ใหญ่ นะ คือทั้งสองคน ทั้งผัวทั้งเมียเนี่ย ทั้งอุสาแล้วก็วินัย ทำทุกอย่างที่ได้เงินไม่ว่าจะเป็นของหนีภาษี ค้าคนเป็นเอเย่นจัดส่งผู้หญิงไปทำงานขายตัวตั้งบ่อนการพนันเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินแล้วก็ค้าเฮโรอีน และไม่รู้ว่าแม่ไปอยู่ไหนเนี่ย อุสาก็ตัดสินใจชวนสามีขึ้นกรุงเทพ หาซื้อทาวน์เฮาส์หรือว่าบ้านเดี่ยวสักหลัง พี่นายก็รับคำทันที บอกว่าจะได้อยู่ใกล้เจ้านายหน่อยทำงานคล่องขึ้น อุสาก็ไม่รู้ว่าเจ้านายของเขาเป็นใครกันแน่รู้แต่ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเมือง มีตำแหน่งใหญ่โตของประเทศ พี่นายเนี่ยสามารถทำมาหากินจนร่ำรวยอย่างรวดเร็วในงานผิดกฎหมายศีลธรรม เขารอดตัวทุกครั้งที่เขาถูกจับ นะถูกจับก็รอดออกมาได้ทุกครั้งเพราะเจ้านายคนนี้ของเขาแหละให้ความร่วมมือ การทำงานแบบนี้ต้องอาศัยคนใจกล้ากล้าเสี่ยงทำไมแล้วก็จะไม่ประสบความสำเร็จในการงาน โดยเฉพาะเรื่องบู๊เรื่องลุยซึ่งพี่นายก็เก่งอยู่แล้วตั้งแต่วัยรุ่น เขาเคยบอกกับอุสาบอกว่า พ่อแม่พี่ไม่มีพี่โตมากับยาย ตอนนี้ยายก็ตายไปแล้วพี่เป็นคนไม่มีตระกูลพี่ไม่ต้องห่วงใคร พี่ไม่มีอะไรจะเสีย เพราะฉะนั้นพี่ต้องกล้าทำกล้าเสี่ยงเพื่อลบล้างความจนแล้วก็หาสิ่งที่ต้องการมาทดแทนให้ได้ แม้แต่อุสาซึ่งเป็นเมียของเขาพร้อมกับลูกสองคน ก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยจะมีใจแบ่งปันอะไรให้ ทั้งแกแล้วก็ลูกทั้งสองอยากได้อะไรก็เอาเงินไปซื้อเอาเอง ลึกๆแล้วจิตใจของอุสาต้องการความรักความอบอุ่นจากพี่นาย ซึ่งแกไม่มีสิ่งเหล่านี้มาจากพ่อเลยแต่พี่นายไม่เคยให้ความรักความอบอุ่นที่แกต้องการ สิ่งที่พี่นายให้แก่อุสาก็คือความใคร่แล้วก็เงินเท่านั้น แกก็นึกอยากจะถามเขาบ้างว่ารัก อุสาบ้างหรือเปล่าแต่ไม่กล้าถามได้กินดีอยู่ดีเช่นนี้ก็เป็นบุญของแกแล้ว เมื่อเข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วพี่นายทำงานคล่องขึ้นเพราะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายของเขาซึ่งมีข้อแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่า โอ้ยคุ้มจริงๆนะนิด วันดีคืนดีเราก็ขอยืมรถท่านมาใช้ขนของ พวกลูกน้องเคยรู้ว่ารถคันนี้เป็นของเจ้านายใครมันจะกล้าค้นกล้าถามไม่ยุ่งยากเสียเวลาเซาซีนักเดี๋ยวก็โดนย้ายไปอยู่ ชายแดนซะเนี่ย นอกจากเจ้านายคนใหญ่คนโตแล้วเมียของเจ้านายอยากได้อะไรพี่นายไปสรรหามาให้ทั้งนั้น เครื่องเพชรเครื่องทองในกรุงเทพพี่นายเป็นขาประจำอยู่หลายร้าน คุณนายอยากได้อย่างไหนไปเลือกที่ร้านตามสบาย จดบัญชีเอาไว้ชื่อของพี่นาย แม้แต่ลูกหลานตัวเล็กตัวน้อยของเจ้านายพี่นายยังพาไปเที่ยวหาซื้อของแพงๆให้ได้ แต่กับอุสากับลูกเนี่ยเปล่าเลยพี่นายไม่เคยพาไปเที่ยวไปซื้อหรือว่าเอาใจเหมือนกับคนอื่นอยากได้อะไรก็ควักเงินโยนให้ไปซื้อเอาเอง เพราะจะเป็นด้วยพี่นายไม่เคยมีพ่อแม่ให้ความอบอุ่นทางใจและร่างกายไม่รู้จักความรักของพ่อแม่ว่าเป็นอย่างไร อีกอย่างหนึ่งยังถูกความจนรังแกเอาเมื่อตอนเด็กๆพี่นายจึงรู้แต่เพียงว่าต้องทำทุกอย่างเพื่อเงินไม่สนใจว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นจะผิดหรือถูกเพื่อต้องการให้ได้เงินมาทดแทนสิ่งที่ตัวเองขาดเท่านั้น เหมือนกับอุสาก็ไม่สนใจหรอกว่างานที่พี่นายทำนะทำความเจ็บปวดทรมานใจให้ผู้คนหรือเปล่า ขอเพียงว่าให้พี่นายหาเงินมาให้มากๆถึงเขาจะรักเธอและลูกน้อยไป ก็หรือว่าไม่รักเลยก็ไม่ว่าอะไรเอาเงินมาก็แล้วกัน อุสาต้องการทรัพย์สินเงินทองใช้มากๆให้มันสะหัวใจ แก้แค้นที่เคยอดอยากต่ำต้อยถูกกดขี่ข่มเหงในวัยเด็ก ไองานสุจริตมันได้เงินช้านะนิด งานที่พี่ทำนี่สิแน่เสี่ยงหน่อยจะได้เงินเร็ว อย่างเฮโรอีนนี่ไงเอารถเจ้านายขนได้สบายมากเงินเป็นพ่อนๆเงินสดๆเนี่ยเห็นหรือเปล่า เขาว่าพลางเปิดถุงกระดาษให้ดูเงินที่อยู่ในนั้นใบละ500ใบละพันทั้งนั้น ผู้หญิงที่พี่นายจะพาข้ามไปส่งขายที่มาเลเซียนั้นถูกหลอกมาทั้งสิ้น ก่อนจะข้ามพี่นายจะพาไปเที่ยวซะก่อนโดยเลือกเด็กสาวที่หน้าตาดี และเมื่อเที่ยวกินกันเรียบร้อยแล้วพี่นายก็จะพาไปเปิดบริสุทธิ์ เมื่อก่อนนี้อุสารู้สึกหึงหวงพี่นายมากแต่มาระยะหลังๆนี่เฉยๆซะเป็นส่วนมากไม่ค่อยได้สนใจมากนัก เพราะคิดเสียว่าเรื่องของเขาแต่ว่าเงินเป็นของเรา อุสาเคยถามวิธีการ หลอกลวงเด็กสาวมาขายแต่ได้รับคำปฏิเสธจากพี่นายโดยสิ้นเชิง พี่ไม่เอานิดไปขายก็บุญเท่าไหร่นะอย่าถามซอกแซกเลยนะ เรื่องการทำมาหากินของพี่เนี่ยอย่ารู้เลยทำหน้าที่ของนิดไปให้ดีก็แล้วกัน ที่เขาไม่เล่านี่เขาอาจจะไม่ไว้ใจเธอกลัวเธอจะเอาเรื่องไปเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน แล้วก็จะนำมาซึ่งอันตรายถูกจับเข้าคุกอะไรทำนองนั้น เด็กผู้หญิงหลายคนที่พี่นายพาเข้ามาในบ้านแนะนำให้รู้จักอุสาพวกเธอยกมือไหว้นะ อุสาก็ยกมือไหว้ตอบมองดูหน้าใสอ่อนดวงตาอันซื่อสดใสแล้วเห็นแล้วสะท้อนใจสงสาร ในใจนะอยากจะบอกให้เขารู้แล้วก็อยากจะช่วยนะแต่ว่าทำไม่ได้เพราะหากทำอย่างนั้นนะพี่นายเอาตายแน่ เพราะว่า อุสาก็มีลูกสาวขณะที่อยู่กรุงเทพอายุ8 ขวบแล้ว อีกไม่กี่ปีก็โตเป็นสาว น้อยลูกสาวอุสาเนี่ยเป็นเด็กช่างแต่งตัวรักสวยรักงามตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ส่อแววเจ้าชู้จนกระทั่งอุสานึกเป็นห่วง อุสาก็เริ่มกลัวแล้วว่ากรรมที่ ขายลูกสาวชาวบ้านจะมาสนองกับชีวิตลูกสาวของแกเมื่อนั้นความเจ็บปวดในความรักที่มีต่อลูกจะย้อนกลับมาหาตัวและจิตใจ แต่ก่อนจะถึงวันนั้น ก็มีผลของกรรมชั่วตอบสนอง ปรากฏว่านนท์ลูกชายคนโตของอุสาโตพอที่จะขับรถได้ พี่นายก็ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้1 คันบอกเหตุผลว่า เอาไว้ขี่ไปโรงเรียนแล้วก็ยังให้เงินลูกไปทำแล้วก็แต่งเป็นรถซิ่ง ไม่ถึง2 อาทิตย์ที่พี่นายซื้อรถให้ลูกนนท์ซิ่งรถไปชนเอาท้ายรถ10 ล้อที่จอดกินเลน ถึงไม่ตายแต่เมื่อออกจากโรงพยาบาลนนท์ก็นอนอยู่กับที่เป็นอัมพาตเพราะว่าเส้นประสาทในสมองบางส่วนถูกตัดขาด จึงเป็นภาระให้อุสาอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่สุขสบายมานาน ทีนี้ต้องป้อนข้าวน้ำแล้วก็ล้างขี้ล้างเยี่ยวของลูกชาย เงินที่ได้มาเอาไปจ้างหมอนวดแผนโบราณมานวดตามเนื้อตามตัวแขนขา แต่ว่าเงินน่ะสูญเปล่าอาการของนนท์ไม่ดีขึ้นเลย หมอที่ไหนดีพระที่ไหนดังทางรักษาโรคนี้พี่นายแล้วก็อุสาจะพากันไปทั้งสิ้น แล้วก็ยังเหมือนเดิมต้องพากลับมาบ้านนะ พระรูปหนึ่งในชนบทเอ่ยปากบอกคุณมีบาปมากนี่โยม กลับไปใส่บาตรทำบุญบ้างนะจะดีขึ้น นะ อุสามานอนคิดทบทวนชีวิตในอดีตอยู่หลายคืนก็เป็นความจริงอย่างที่พระพูด อายุของอุสานี่เข้าเลข4นำหน้าแล้ว เคยใส่บาตรไม่กี่ครั้งแทบจะนับได้ แล้วก็ทำบุญกับซองกฐินและผ้าป่าไม่กี่สิบบาททั้งที่แกมีเงินใส่ซองมากกว่านั้นหรืออาจจะไปอนุโมทนาให้วัดสร้างอะไรต่ออะไรบ้าง ครั้งนั้น อุสาคิดว่าทำไปก็เสียเวลาเปล่าๆเสียดายเงิน คำเตือนจากพระภิกษุชรารูปนั้นทำให้อุสาได้คิดว่าบาปบุญมีจริง กรรมดีกรรมชั่วมีจริง เรื่องนี้แกก็คิดจะเอาไปปรึกษากับพี่นาย แต่มาคิดอีกทีก็คงเสียเวลาเปล่าเพราะคนอย่างพี่นาย ไม่มาสนใจเรื่องแบบนี้หรอก และอาจจะหาว่าอุสาเนี่ยโง่งมงายกับสิ่งที่มองไม่เห็นก็เลยเงียบเสีย แล้วก็เริ่มใส่บาตรแล้วก็บริจาคเงินให้แก่วัดบ้างสถานสงเคราะห์เด็กพิการวะ ทำแล้วก็รู้สึกสบายใจอย่างประหลาด เสร็จแล้วนนท์ลูกชายคนโตของอุสาก็จบชีวิตลงอย่างไม่น่าจะเป็นไปได้ อุสาเองก็ไม่รู้ว่าเขาตายด้วยอะไรตื่นเช้าขึ้นมาจะทำธุระเรื่องขี้เยี่ยวให้แต่เมื่อจับแขนขาและดูในตาของเขาแล้ว ทุกอย่างก็บ่งบอกถึงการหมดทุกข์ไปแล้ว อุสาก็ได้แต่ร้องไห้ เหตุการณ์เหล่านี้ผลกรรมที่ไปสนองกับลูกไม่ได้ทำให้พี่นายสะทกสะท้านหรือว่าเสียใจเท่าไหร่ เขายังทำงานแบบเดิมๆของเขาต่อไปอย่างปกติทีนี้วันหนึ่งอุสาก็ขอร้องให้พี่นายเลิกงานเช่นนี้หางานอื่นที่สุจริตทำดีกว่า ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าไม่สำเร็จ ไม่รู้ว่าบุญหรือกรรมในที่สุดพี่นายก็ได้หยุดทำในสิ่งที่ผิดทั้งกฎหมายและศีลธรรมจรรยา ที่หยุดเพราะว่าพี่นายถูกเก็บเงียบตายฟรี ด้วยลูกกระสุนปืนเข้าหัวกะโหลก อุสาก็รู้ว่าพี่นายถูกหักหลังเกี่ยวกับการขนส่งเฮโรอีน คุณอุสาบอกว่าจำได้ว่า ตอนนั้นหลังจากที่พี่นายตายได้2 เดือน ก็เกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬขึ้นเมื่อปี 2535 แกยังจำแม่น ทุกวันนี้อุตสาหอยู่กับลูก2 คนที่นราธิวาส แกขายบ้านชั้นเดียวที่กรุงเทพขายรถเบนซ์คันงาม สิ่งที่แกไม่อยากจะเห็นสิ่งที่พี่นายหามาด้วยเงินไม่บริสุทธิ์แกเอาออกมาขายหมด เอาเงินนั้นถวายวัดจนๆเพื่อจะสร้างสาธารณประโยชน์ต่อไป แกก็อยู่บ้านอย่างเงียบๆในบ้านหลังเล็กๆนะก็ไม่รู้ว่าเวรกรรม มันจะตามมาอีกในรูปไหนแบบไหน กรรมุนาวัตติโลโกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมจริงๆ ทีนี้ก็มาฟังเรื่องเล่าชาวบ้านที่เกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษท่านผู้ฟัง เป็นเรื่องแปลก คุณเกษมบอกว่าสมัยนั้นแกยังเด็กแต่ก็โตพอที่จะรับรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวได้บ้างแล้ว เรื่องราวที่เกิดขึ้นเวลานั้นยังเป็นที่เล่าขานกันมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อสายทอง เป็นผู้หญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านหนองกก ตอนนั้นวัยนี่ยังสาวเลยไม่น่าจะด่วนตายจากพี่จากน้องไปเร็วอย่างนั้น แต่ขึ้นชื่อว่าความตายและมนุษย์ทุกคนไม่ว่ายากดีมีจนก็ไม่มีใครหนีพ้นความตายไปได้ ความตายมันไม่เลือกเด็กเลือกผู้ใหญ่เกิดได้ทุกเวลาอาจจะตายเช้าสายบ่ายเย็นไม่มีใครรู้ได้ หายใจเข้าไม่หายใจออกมันก็ตาย พระพุทธองค์เคยตรัสเอาไว้ว่าความประมาทเป็นเหตุแห่งความตายเพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนก็ไม่น่าจะประมาทในชีวิต สายทองก็เหมือนกันเธอจะตายด้วยความประมาทหรือเปล่าเนี่ยคุณเกษมไม่อาจจะทราบได้แต่ที่แน่ว่าเธอจบชีวิตต้องเธอลงด้วยเรื่องราวของเงินเพียง20 บาท แต่สมัยนั้นเงิน20 บาทมันก็ยังมีค่ามาก เหตุเกิดวันหนึ่งในช่วงเข้าพรรษา ชาวบ้านหนองกกก็ตกลงกันว่าจะไปทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ที่วัดสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ พอถึงวันนัดหมายชาวบ้านทั้งเด็กเล็กหนุ่มสาวคนเฒ่าคนแก่ต่างก็เตรียมอาหารข้าวหวานและผลไม้เพื่อจะนำไปถวายพระ สายทองกับจ่อยนี่ทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันเขามีโอกาสร่วมเดินทางไปทำบุญในครั้งนี้ด้วย กลุ่มคนทั้งหมดก็เดินทางมุ่งไปสู่วัดสระกำแพงใหญ่ พอถึงวัดก็ใกล้เวลาที่พระท่านจะฉันภัตตาหารเพลพอดีก็จัดแจงหาภาชนะใส่อาหารถวายพระ พอพระฉันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยชาวบ้านที่เดินทางไปทำบุญก็ร่วมกันรับประทานอาหาร จากนั้นก็ช่วยกันล้างทำความสะอาดภาชนะแล้วก็ทำความสะอาดสถานที่ พอได้เวลาจะเดินทางกลับ สายทองกับจ่อยก็เกิดปวดท้องปวดปัสสาวะขึ้นมาก็บอกให้เพื่อนๆรอก่อนขอตัวเข้าห้องน้ำสักประเดี๋ยวว่าอย่างนั้น จ่อยก็เข้าห้องน้ำก่อนโดยที่สายทองยืนรออยู่ข้างนอก พอเสร็จธุระแล้วสายทองก็เข้าไปทำธุระบ้างหลังจากนั้นทั้งสองกำลังจะเดินมารวมกลุ่มกับเพื่อนๆเพื่อจะเดินทางกลับ จ่อยก็นึกขึ้นได้ว่าเธอลืมเงินไว้ในห้องน้ำ20 บาท ก็ถามสายทองว่าเห็นเงินของเธอไหมเพราะว่าสายทองเข้าทีหลังสายทองก็บอกไม่เห็น ทั้งสองกลับไปดูที่ห้องน้ำอีกครั้งแต่ปรากฏว่าไม่เห็นเงิน20 บาทแล้ว จ่อยก็คิดว่าจะเป็นใครไปไม่ได้ที่หยิบเงินของเธอไปนอกจากสายทอง เธอปักใจเชื่ออย่างนั้นฝ่ายสายทองก็ปรากฏว่าเธอไม่รู้ไม่เห็นจ่อยก็จะไม่ยอมท่าเดียว พอกลับมาถึงบ้านเธอก็เอาเรื่องที่เกิดขึ้นไปเล่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟังแล้วก็จะเอาเรื่องกับสายทอง ฝ่ายผู้ใหญ่บ้านก็ไม่รู้จะตัดสินอย่างไรเพราะว่าไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์ด้วยจะมีก็แต่คนทั้งสองเท่านั้นเองผู้ใหญ่บ้านก็เลยตัดสินใจทำพิธีสาบานกันดื่มน้ำสาบานหน้าพระพุทธรูปที่วัดเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ เช้าวันรุ่งขึ้นพิธีดื่มน้ำสาบานก็เริ่มขึ้นพร้อมด้วยญาติของทั้งสองฝ่ายและผู้ใหญ่บ้านเป็นพยาน น้ำในขันที่ใช้สาบานเป็นน้ำที่แช่ด้วยพริกและเกลือ คุณเกษมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแช่เพราะเหตุอะไร แล้วคนทั้งสองก็เข้าไปกล่าวคำสาบานแสดงความบริสุทธิ์ของตัวต่อหน้าพระพุทธพร้อมทั้งกินน้ำในขัน ก่อนจะเสร็จพิธี จ่อยก็บอกว่าถ้าคำกล่าวหาของฉันเป็นเพียงคำกล่าวหาลอยๆไม่มีมูลความเป็นจริงก็ขอให้ฉันมีอันเป็นไปภายใน3 วัน 7 วัน สายทองก็พูดบ้างบอกว่าถ้าฉันเอาเงินน้องจ่อยไปจริงๆก็ขอให้ฉันต้องมีอันเป็นไปภายใน3 วัน 7 วัน ต่างคนต่างก็พูดเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเอง หลังจากทั้งสองผ่านพิธีดื่มน้ำสาบานยังไม่ทันจะถึงอาทิตย์ สายทองก็เกิดป่วยอย่างกระทันหัน แม่ของเธอก็พาไปหาหมอพื้นบ้าน หมอก็บอกว่าเธอป่วยเป็นไข้ธรรมดาเสร็จแล้วหมอก็ต้มยาสมุนไพรแล้วก็กรอกใส่ขวดให้เธอไปกินที่บ้าน เวลาผ่านไปหลายวันแต่อาการของเธอไม่ดีขึ้นเลยชาวบ้านก็พากันโจษจันกันว่าเธอน่ะจะต้องเป็นคนหยิบเอาเงินของจ่อยไปแน่ๆคุณเกษมก็คิดว่าตัวเธอก็คงจะอับอายชาวบ้านไม่ใช่น้อย เช้าของวันถัดมาขณะที่แม่ของเธอกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว สายทองจะกินยาที่หมอพื้นบ้านให้มา แต่เธอไม่รู้ว่าขวดยาอยู่ตรงไหนก็ถามแม่บอกแม่ขวดยาวางอยู่ตรงไหนอ่ะ ฝ่ายแม่กำลังทำกับข้าวในครัวไม่ได้ออกมาก็บอกว่าวางอยู่ข้างเสาว่าลูกเอ้ยเสร็จแล้วแม่ก็ทำกับข้าวต่อ สายทองก็เงียบไปไม่มีเสียงพูดเสียงคุย แม่ก็นึกว่าเธอกินยาแล้วก็คงจะนอนหลับไปก็เลยไม่ได้สนใจ สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคนดิ้นดังกุกักกุกักก็ร้องถามลูกสาวทำอะไรอะลูกฮะ ไม่มีเสียงตอบแต่เสียงดิ้นน่ะดังขึ้นเรื่อยๆก็เลยออกมาดูลูกสาว ตกใจแทบช็อกมาเห็นภาพลูกสาวนอนดิ้นน้ำลายฟูมปาก ก็ร้องให้ชาวบ้านวิ่งไปตามหมอมาพอหมอมาถึงก็ถามว่าสายทองกินอะไรเข้าไปถึงได้เป็นอย่างนี้ แม่ก็เล่าเรื่องที่เพิ่งผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ให้หมอฟัง หมอก็ให้ไปหยิบขวดยาดูพอไปหยิบขวดยาที่ข้างเสาเธอก็แปลกใจเพราะว่าตอนที่เอาขวดยาวางไว้มีขวดยาแค่ใบเดียว แต่ตอนนี้ทำไมมีขวดวางอยู่2ใบก็เลยหยิบขวดทั้ง2ใบไปให้หมอดู หมอบอกว่าขวดยายังอยู่นี่ตั้งครึ่งค่อนขวดส่วนอีกขวดนึงเป็นขวดใส่ยาเบื่ออะไรสักอย่างแน่ หมอเห็นไม่ได้การก็รีบหาน้ำมาให้สายทองกินมากๆแล้วก็บอกให้แม่ของเธอไปหาผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวมา แม่ของเธอก็วิ่งกุลีกุจอหาผลไม้ที่พอจะหาได้ก็ได้มาเฟืองมาหลายลูกก็คั้นเอาแต่น้ำมาให้สายทองกิน แต่อาการก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยหมอเห็นจะไม่ได้การก็เลยบอกให้นำส่งโรงพยาบาลในเมือง การเดินทางสมัยนั้นยังลำบากอยู่มากต้องใช้เกวียนหมอก็บอกให้รีบไปเร็วๆเพราะว่าอาการหนักมากช้าเดี๋ยวจะไม่ทันการ หมอก็ถามแม่ของสายทองว่าพ่อของสายทองไปไหน แม่ก็บอกว่าไปธุระบ้านโนนตุนไปตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่กลับ แล้วเธอก็ไปวานเพื่อนบ้านให้ขับเกวียนให้ แต่ก็ช้าไปซะแล้วสายทองดิ้นทุรนทุรายมากขึ้นน้ำลายออกมาก ยังไม่ทันที่จะหามร่างเธอลงจากเรือนเธอก็ขาดใจตายเสียแล้วแม่และญาติญาติก็เสียใจร้องไห้กันระงมไปทั่ว พอพ่อของสายทองกลับมา จากบ้านโนนตุ่นมารู้เรื่องก็สอบถามเรื่องราวจากภรรยาของตัว ก็นึกขึ้นได้ว่าขวดยานั้นเป็นยาที่ตัวซื้อมาเพื่อที่จะเอามาฉีดฆ่าเพลี้ยเอาไปวางไว้ข้างๆอีกขวดหนึ่งซึ่งอยู่ข้างเสาโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นขวดยาที่ลูกสาวกินอยู่ พอรู้อย่างนั้นก็ได้แต่เสียใจ หลังจากนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันหาไม้มาทำโลงศพก่อนที่จะเอาศพใส่โลงก็จัดการอาบน้ำศพให้ และญาติคนหนึ่งกำลังจะเก็บที่นอนหมอนมุ้งที่สายทองนอน พอยกหมอนออกจากที่นอนเขาก็เห็นแบงค์20 บาทวางอยู่ใต้หมอนที่สายทองนอนอยู่ เท่านี้ความจริงก็ปรากฏ คนที่เสียใจมากที่สุดก็เห็นจะไม่พ้นพ่อกับแม่ของเธอ อับอายขายหน้ายังไม่พอยังต้องมาเสียลูกสาวไปอีกแล้วก็จัดการเอาเงิน20 บาทไปคืนเจ้าของ เรื่องนี้ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมา20 กว่าปีแล้วแต่ก็ยังเป็นที่เล่าขานของชาวบ้านอย่างไม่รู้จบ คุณเกษมบอกว่าขอฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนสติ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านที่ได้รับฟังรับรู้เรื่องนี้จะได้สร้างแต่กรรมดีทรัพย์สินที่เจ้าของเขาไม่อนุญาตหรือไม่เต็มใจก็อย่าไปหยิบไปฉวยเอาของเขามา แม้ว่าจะเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าไม่มากเท่าไหร่นักก็ตาม ขึ้นชื่อว่าของใครนะใครก็รักใครก็หวงการลักเล็กขโมยน้อยไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยตายไปก็ไปสู่อบายภูมิ เรามาเร่งสร้างความดีกันดีกว่าเพื่อเป็นเสบียงเดินทางไปสู่ความสุขแห่งภพหน้าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคืออย่าทวนสาบานครับอย่าฝืนคำสาบานอย่าด้านสาบานในขณะที่ตัวเองก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเหตุร้ายมันจะเกิดขึ้นแน่ๆครับวันนี้เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟัง พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ